อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
เห็นแต่หมู เห็นแต่
เอาใหม่เอาใหม่อาเฮียหลีพา
เห็น เอาใหม่เอาใหม่เอ้า ต้องเลือกไอเฮียใหม่เลยเหรอ
เอาใหม่ตั้งแต่แรกอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
เห็นแต่หูหมีอยู่ข้างหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
แถมเจอน้ำมันหอยตราหมี
เห็นหมูตาหอย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
เห็นแต่หูหมีอยู่ข้างหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
แถมเจอน้ำมันหอยตราหมี
น้ำมันหมีตาหอยละเลงด้วยหมูหมึกกุ้ง
ในถ้ำหมีมีหมึกหกเลอะมุ้ง
มุ้งเหลือมึงหมกโลกหมกหกร้อยหอย
มึงมึงมึง
เร็ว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 เริ่มใหม่เริ่มใหม่เร็วเร็ว
อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
เห็นแต่หูหมีอยู่ข้างหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
แถมเจอน้ำมันหอยตราหมี
น้ำมันตามน้ำมัน
น้ำมันตาหอย
ไม่อยู่ข้างเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
แต่เห็นหูหมีอยู่
เห็นแต่ อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหมี
อ่ะเริ่ม เดี๋ยวเขารู้สึกอ่านผิดเห็นแต่หูหมีอยู่ข้างหูหมูหูหมูอยู่ข้างหูหมี
แถมเจอน้ำมันหอยตราหมี
น้ำมันหมีตายหอยละเลงด้วยหมูหมึกกุ้ง
ในถ้ำหมีมีหมึกหกเลอะมุ้ง
มุ้งเลอะหมึกหมดเจอหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนออกของนี่
ว่าย <laughs>
ได้ได้ได้ต่อเลย
ทั้งอาเฮียหลีและอาหลีเฮีย
เห็นน้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหิน
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือไม่อร่อย
ซูสีเลยพาซูสี
เอาใหม่ ต้องเริ่มใหม่ตรงไหนอ่ะ
เริ่มไปข้าวโพดข้าวโพด
เริ่ม ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือไม่อร่อย
ชูสีเลยพาซูฉีไปซื้อซูชิหน้าชูชี
ที่ระนองระยองยะลา
เดินผ่านไปเจอยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมี
หมดเวลา
ฉันบอกเลยว่า คนทำเกมเจตนาไม่ดีกับพวกเรา
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปสืบว่าเป็นใครนะคะ
โอเค
อยากเล่นเป็นเวอร์ชัน Club Friday
อยากเล่นอยาก คือพูดง่ายๆอยากเล่น
ทำยังไงเป็นขับไฟเดย์
เป็นเสียง Club Friday แล้วเธอก็เป็นเสียงดีเจอ้อยไง
อืม ได้ได้ได้
อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีที่ถ้ำหม
ค่ะคุณผู้ชมคะเห็นแต่หูหมีนั้นอยู่ข้างหูหมูแล้วหูหมูเนี่ยดันไปอยู่ข้างหูหมีค่ะ
ี จริงค่ะพี่อ้อยค่ะแถมเจอน้ำมันหอยตราหมีด้วย
ทีเนี้ยน้ำมันหมีมันก็เลยตราหอยนะคะเขาก็เลยละเลงด้วยหมูหมึกกุ้งค่ะ
แต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะในถ้ำหมีมีหมึกหกละมุ้งค่ะ
แล้วจะทำทำไมคะเนี่ย
อยากลองดูอยาก
รายการ
โหสนุกมากอะผมว่าอยากให้คุณทั้งสองเนี่ยนะครับ
ลองดู
ค่ะ
ฝากสักนิดนึงครับผลงานที่เราจะติดตามคุณทั้งสองได้มีอะไรยังไงกันบ้าง
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ฝากขอบคุณอาตุ๋ยก่อนแล้วกันนะฮะอาตุ๋ยเนี่ยเป็นเพื่อนและเป็นน้อง
ค่ะ
ครับ
ขอขอขอนิดทิ้งท้ายเพราะลืมไปว่าเขาอะ ไม่เคยพูดถึงเราไม่ดีในแง่ลับหลังเลยคือเขาเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็คิดดีปรารถนาดีกับเราตลอดขอบคุณมากเลย
สาธุค่ะอา
ผมพูดอย่างนั้นออกทีวีแหละพูดดักคอมันก่อนพูดดักคอมันก่อน
คุณคะ ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันแบบที่อาไก่พูดจริงค่ะอาไม่เคยพูดลับหลังอาไก่ในแง่ร้ายเลยค่ะเพราะอาพูดไปต่อหน้าหมดแล้ว จนแบบ
กูว่า
เสียเวลาถ้าจะไปพูดไปลับหลังมันก็เสียเวลา
พอ